สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่โรงทานที่โรงเจไซทีฮุกตึงเขาสมอแคงวังทองพิษณุโลกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ เรามานั่งกินอาหารกันค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ บรรยากาศเลิศมากค่ะ สมัยก่อนเนี่ยจะจะไม่มีตรงนี้นะคะ พวกเราจะนั่งนั่งกินอยู่ด้านด้านในตรงที่โซนอาหาร แต่แต่ปัจจุบันนี้ก็ได้มีการสร้างโซนนี้ขึ้นมา ใหม่ค่ะ ทำให้เรามีที่นั่งกินที่แบบได้บรรยากาศมากๆ ชมวิวทิวทัศน์ของอำเภอวังทอง อ่าแต่แต่เดือนนี้จะร้อนไปหน่อยค่ะ ถ้ามาช่วงช่วงหน้าหนาวหรือช่วงปลายปีก็จะอากาศเย็นค่ะ แต่ความร้อนไม่เป็นอุปสรรคค่ะ เราก็ยัง happy ที่จะนั่งกินแบบร้อนๆกับวิวธรรมชาติที่สวยงามค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่มีชื่อเสียงของ จังหวัดพิษณุโลกเรานะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะกันมาได้นะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆ ดูสิค่ะ ว้าว ว้าวมากๆค่ะ สุดยอดค่ะ ชอบค่ะ ทุกครั้งที่มาก็จะต้องมาหานั่งตรงนี้แหละ